การจำหน่ายสินค้าผ่านระบบร้านค้าออนไลน์หรืออีคอมเมิร์ซกำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน เพราะมีความสะดวกหลายอย่าง ทั้งการที่ไม่ต้องมีหน้าร้านโชว์สินค้า และต้นทุนในการจ้างพนักงาน รวมทั้งค่าโสหุ้ยอื่น ๆ ที่ไม่จำเป็น แต่ข้อจำกัดของการเปิดร้านขายสินค้าออนไลน์คือ ผู้ที่จะซื้อขายจะต้องมีความรู้และใช้คอมพิวเตอร์เป็น ซึ่งเรื่องดังกล่าว นางสาวรจนาเนตรแสงทิพย์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารบอกว่า จากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมให้ประชาชนตามหมู่บ้านหรือตำบลต่างๆ ที่สามารถผลิตสินค้าโอท็อปที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ให้สามารถขยายช่องทางจำหน่ายเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นทางกระทรวงจึงมีนโยบายที่จะดำเนินการส่งเสริมในเรื่องดังกล่าว โดยขั้นแรกจะมีการเปลี่ยนชื่อจากกระทรวงสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นกระทรวง Digital Economy เพื่อที่จะให้ภารกิจครอบคลุมในเรื่องต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้น
ซึ่งจะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่จะเปลี่ยนจากกระทรวง ICT เป็นกระทรวง Digital Economy เพื่อจะ ส่งเสริม SME ในการค้าขายผ่านทางอินเทอร์เน็ต ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนต่างๆ ผ่านการเรียนรู้โดยการ search ข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi เพราะฉะนั้น
ส่วนเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับการจะเปิดร้านค้าออนไลน์ของพี่น้องประชาชนก็คือ การให้ความรู้ด้านเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต และคอมพิวเตอร์ ซึ่งทางกระทรวงจะต้องขยายขอบเขตบริการอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทุกตำบลทั่วประเทศ รวมทั้งส่งเจ้าหน้าที่ทำการอบรมให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชน จนสามารถเปิดร้านจำหน่ายสินค้าออนไลน์ได้ โดยช่องทางจำหน่ายสินค้าออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต หรืออีคอมเมิร์ซจะเป็นการขยายตลาดสินค้าโอท็อปรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป
แต่เราก็จะพบว่าเราพยายามจะหาเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีอบรมผู้ดูแลศูนย์ เพื่อจะแนะนำชาวบ้านให้มาใช้ แต่ปรากฏว่าบางแห่งเนี่ยชาวบ้านอาจจะมาใช้ น้อย เพราะว่าอาจจะใช้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นนโยบายอันใหม่เนี่ยเพื่อ จะมีการพัฒนาบุคลากร เช่น SME เราอยากจะให้เขาขายของทางอินเทอร์เน็ต ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการจัดทำแพลตฟอร์มมาตรฐานเพื่อการค้าขาย แล้วก็มีการสอนการใช้อินเทอร์เน็ต มีการสอนการโอนเงินส่งเงิน อันนี้เราจะสอนมีการ coaching ให้เต็มรูปแบบเพื่อจะให้ สามารถใช้ได้
ช่องทางการใช้เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต เพื่อขายสินค้าผลิตผลต่างๆ นับเป็นเรื่องใหม่ของพี่น้องประชาชน และเป็นเรื่องสำคัญที่หากสามารถลงมือสร้างให้เกิดเป็นรูปธรรมได้ เพราะการขายสินค้าอีคอมเมิร์ซจะทำให้พี่น้องประชาชนมีช่องทางจำหน่ายเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเมื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อที่จะสามารถกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภคที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนอื่นๆ ได้สะดวกยิ่งขึ้น เกชาโสภาวนัท NBT ตรัง รายงาน